พาไปดูบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะคะตั้งแต่เช้าคึกคักแล้วเพราะว่ามีประชาชนที่มารอต้อนรับคุณทักษิณนะคือกำหนดการจริงๆคุณทักษิณจะเดินทางเข้าพรรคเนี่ยช่วงเกือบบ่ายสองได้
ครับ อ๋อ ช่วงบ่ายๆครับ
ใช่ไหมคะให้สสได้เข้าพบก็ทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยยืนยันแล้วนะว่าการมาที่พรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณวันนี้ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองเลย
อืม
ไม่ได้เข้าร่วมประชุมพรรคแต่อย่างใดแค่เจอกับบรรดาสสเท่านั้นนะคะเอาไปดูกันคุณผู้ชมคะตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเราเห็นกลุ่มมวลชนนะคะผู้สนับสนุนของพรรคเพื่อไทยทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องค่ะหลังจากที่รู้ว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่พรรคในช่วงบ่ายของวันนี้เพื่อเปิดโอกาสให้สสของพรรคได้เข้าพบ
ครับ
หลังจากมีหลายคนเนี่ยเขาก็แสดงความประสงค์บอกว่าอยากจะเจอคุณทักษิณไม่ได้เจอมานานกว่า 17 ปีแต่ไม่สามารถไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าได้เพราะว่าไม่สะดวกเรื่องของสถานที่ในการรองรับโดยแกนนำพรรคเพื่อไทยยืนยันนะคะว่าการเข้าพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณวันนี้ไม่ได้เข้าร่วมประชุมสสและไม่มีนัยยะทางการเมืองขณะเดียวกันนะมีมวลชนกลุ่มสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยมายื่นหนังสือถึงคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ช่วยเหลือนะคะในการแก้ปัญหาทั้งฝุ่น PM 2.5 รวมไปถึงขอให้สนับสนุนราคาอ้อยที่120 บาทต่อตันเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะคะ
สำหรับภาพรวมการเตรียมความพร้อมของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับพบว่าเช้าวันนี้ยังไม่มีการจัดเตรียมสถานที่ส่วนไหนเป็นพิเศษนะคุณจอยท่านผู้ชม
ค่ะ
โดยกลุ่มผู้สนับสนุนและแฟนคลับสสเนี่ยนะครับยังคงปักหลักรออยู่ที่ทางเข้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพรรคตามปกตินะครับขณะที่ทางตำรวจสน.มักกะสันได้มีการจัดกำลังตำรวจมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ
ส่วนทางคุณแพทองธารชินวัตรนะคุณอุ๊งอิ๊งมีรายงานว่าเดินทางเข้ามาทำงานที่พรรคตั้งแต่ 9 โมงเช้าแล้วค่ะและเบื้องต้นการทำกิจกรรมทั้งหมดของคุณทักษิณก็จะจัดเป็นการภายในอยู่ชั้นบนของพรรค ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงเที่ยงครึ่งคุณดนุพรปุณกันสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงคุณชนินรุ่งธนเกียรติสสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคจะแถลงข่าวประจำสัปดาห์แล้วก็ในช่วงบ่าย 2ค่ะจะมีการประชุมสสตามปกติโดยที่มีคุณแพทองธารหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นประธานค่ะ
ครับ อืม